แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสี่ ปี อายุ ห้าสิบห้า นะครับ ได้รับบำนาญชราภาพ เพียงเดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ทำไมถึงได้น้อยมากนะครับ ได้น้อยมากเลย ตัวเนี้ยนะครับ บำนาญ วิธีคิดของบำนาญณปัจจุบันคือจะใช้ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ แต่ใน ในประกันสังคมจะมีการเปลี่ยนแปลงในปีหน้านะครับ จะใช้ฐานเงินสมทบตลอดที่ส่งมาทำให้ คนที่ได้รับบำนาญน้อยนะครับ ก็จะ ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าพอเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ถ้าเราส่งมาตรา สามสิบสาม มามากกว่ายังไงก็ได้บำนาญมากกว่าเดิมนะครับ ที่เคยได้ แต่นี้เดี๋ยวเราไปแชร์ประสบการณ์กัน อ่านะครับ ขออ่านนิดนึง ส่งมา ยี่สิบสี่ ปี ห้าสิบห้า แล้ว แต่ได้เงินชราภาพได้เดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทน้อยมากค่ะ แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ว่า แต่ละคนเงินเดือนไม่เท่ากันจะมากหรือน้อยต้องดูว่าเงินเดือนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีคนนึงมาคอมเมนต์ตอบมาว่าไม่ทราบว่าโดนหักประกันสังคมเดือนละเท่าไหร่ครับ ถ้าโดนหักเดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทมาเป็น สิบ สิบ ปีไม่น่าจะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ อ่า ก็เดี๋ยววันนี้มีตารางมาให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องทราบกันก่อนว่านะครับประกันสังคมเนี่ยวิธีการคำนวณเนี่ยเขาจะเอา หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ เราจะได้รับบำนาญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ หลังจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนทุกๆ สิบสอง เดือนจะได้เพิ่มร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบนะครับ ทุกๆ สิบสอง เดือนนั่นเองนะครับ ก็คือจะได้เพิ่มบวกไป หนึ่งจุดห้า นะครับ หลังจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแล้วนะ หลังจาก สิบห้า ปีแล้วนะนะครับ ซึ่งร้อยละยี่สิบ เนี่ยรวมถึงมาตรา สามสามสามเก้า นะ รวมอยู่ในกองทุนเดียวกันเลยนะครับ อ่ะ ถ้าคุณส่งเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยนะครับ ยังไงก็ไม่มีทางได้แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แน่นอนส่งมา ยี่สิบสี่ ปี เพราะจากตารางนี้ด้วยฐานเงินสมทบสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งมายี่สิบสี่ ปีนะครับ อย่างต่ำๆต้องได้ ห้าพันยี่สิบห้า บาทนะครับ คือตารางนี้ไม่มีผิดพลาดนะ ตารางนี้คือตารางที่ถูกต้องและผ่านการคำนวณมาแล้วนะครับ แต่แต่ละคนเงินเดือนไม่เท่ากันนะครับ อย่างที่คอมเมนต์มาก็จริง แต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยมันน้อยมาก ผมก็เลยมองว่าน้อยขนาดนี้น่าจะอยู่ที่ฐาน สี่พันแปดร้อย นะครับ ในมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ซึ่งเราก็จะเอาตารางนี้มาดู ตารางนี้เป็นฐานเงินสมทบเฉลี่ย สี่พันแปดร้อย บาทของมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ถามก่อนมาอ่านตารางนี้เราทำความรู้จักกับมาตรา สามสิบเก้า ก่อน มาตรา สามสิบเก้า เนี่ยนะครับ เป็นภาค อ่า เป็นประกันสังคมภาคสมัครใจนะครับ ก็คือ เราจะสมัครใจส่งต่อหลังจากที่ออกจากงานนะครับออกจากมาตราสามสิบสามแล้วนะครับมันมีเวลาหกเดือนในการตัดสินใจเพราะประกันสังคมยังคุ้มครองคุณอยู่นะครับเพราะนั้นในช่วงเวลาหกเดือนหากคุณต้องการนะครับจะต่อประกันสังคมนะครับจะส่งต่ออาจด้วยเพราะอยากได้สิทธิประโยชน์การรักษาพยาบาลหรือสิทธิประโยชน์อื่นๆคุณตัดก็สมัครใจที่จะต่อมาตราสามสิบเก้าคราวนี้พอต่อมาตราสามสิบเก้ามาตราสามสิบเก้าเนี่ยมัน คือภาคสมัครใจคือส่วนใหญ่เป็นคนที่เคยทำงานประจำแล้วก็ออกแล้วก็มาทำงานฟรีแลนซ์หรือทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งไม่ได้อยู่ในมาตราสามสิบสามไม่ได้อยู่ในภาคเอกชนและนะครับแล้วเขาเลือกจะต่อมาตราสามสิบเก้าต่อเพราะนั้นมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟรีแลนซ์นะฟรีแลนซ์หรือคนทั่วไปที่เคยส่งนั่นแหละคราวนี้ในมาตราสามสิบเก้าเนี่ยนะครับมันไม่รู้ว่า เราจะใช้ฐานใดในการคิดคำนวณมาตราสามสิบสามใช้ฐานจากเงินเดือนคุณสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน มาตราสามสิบเก้าไม่มีฐานก็เลยต้องกำหนดฐานขึ้นมานะครับประกันสังคมจึงกำหนดฐาน สี่พันแปดร้อย บาทขึ้นมาคุณส่ง เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พันแปดร้อย คือคุณส่ง สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือนทุกๆเดือนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าคุณอยากจะออกจากมาตราสามสิบเก้าคือหยุดส่งหรือไปลาออกนะครับให้ความคุ้มครองหกกรณีคราวนี้ถ้าเราส่งมาตราสามสิบเก้านะครับและอยู่ในช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายหรือห้าปีสุดท้ายเต็มแม็ก ฐานเงินสมทบเวลาไปยื่นขอรับบำนาญมันจะได้ฐาน สี่พันแปดร้อย บาทดังต่อไปนี้นี่ในตารางนี้เลยส่งมาสิบห้าปีได้เก้าร้อยหกสิบส่งสิบหกปีได้ หนึ่งพันสามสิบสอง ส่งสิบเจ็ดปีได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ บาทส่งสิบแปดปีได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทส่งยี่สิบสี่ปีได้ หนึ่งพันหกร้อยแปด บาทอ่าใกล้เคียงกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเลขมันห่างกันประมาณห่างกันประมาณแปดสิบสองโดยประมาณแปดสิบสองบาทเนาะเอ้ยไม่เก้า เก้าสิบสองนะต่างกันเล็กน้อยนะครับประมาณร้อยหนึ่ง ถามว่า งั้นมันไม่ได้อยู่ฐานนี่เหรอ มันมีอย่างนี้ครับคือบางคนเนี่ยส่งมาตราสามสิบเก้านะครับส่งมาตราสามสิบเก้าเอ่อไปประมาณหนึ่งอาจจะประมาณห้าสิบเดือนหรือห้าสิบแปดเดือนแล้ว ยื่นขอรับบำนาญเพราะนั้นมันมันจะมีอีกสองเดือนที่เป็นของมาตราสามสิบสามแต่เวลามาเฉลี่ยปุ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นมาตราสามสิบเก้ามันก็จะดึงให้ฉุดให้ฐานเงินสมทบลดลงเพราะฉะนั้นฐานเงินสมทบจริงๆของคุณอาจจะอยู่แค่ประมาณ ห้าพัน นิดๆก็เป็นไปได้นะครับจึงได้บำนาญชราภาพเดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถ้าใครถามว่ามันได้จริงเหรอได้จริงครับมันมาจากตรงนี้แหละมันมาจากตารางพวกนี้ซึ่งถ้าให้ผมคาดการเนี่ยคงไม่พ้นเคยส่งมาตราสามสิบเก้ามาก่อนนะครับชัวร์เลยเพราะว่าไม่งั้นเงินเดือนเราคงไม่ได้ต่ำกว่า สี่พัน เนาะไม่มีใครเงินเดือนต่ำกว่านี้ไหมคงไม่มีหรอกเนาะคงจะแบบเงินเดือนหลัก แปดพัน เก้าพัน นะหรือหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยซึ่งถ้าส่งมายี่สิบสี่ปีไม่น่าจะได้แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ เนื่องจากข้อมูลให้มาแค่นี้เราก็ตอบโดยประมาณสโคปอยู่ประมาณนี้ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยมีจริงไหมมีเกิดขึ้นได้จริง แล้วเป็นประสบการณ์หลายคนก็บอกมานะครับเขาไม่ได้หลอกนะเขาไม่ได้โมเมเขารับจริงเขาก็บอกแบบนั้นแต่ถามว่าย้อนกลับไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นก็ต้องถามเจ้าตัวแหละ ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าให้ถามมาหรือแชร์มาแค่นี้ ผมก็คงตอบได้ว่าน่าจะส่งมาตราสามสิบเก้ามาชัวร์เลย นะครับทำให้ฐานเงินสมทบส่วนใหญ่มันถูกฉุดให้เหลือแค่โดยประมาณหลัก สี่พันแปดร้อย โดยต้นๆหรือ ห้าพัน นิดๆถ้าอาจจะไม่ได้ส่งมาตราสามสิบเก้าแบบครบหกสิบเดือนก็พอมีทูๆทูๆไถๆนะครับถามว่าเพียงพอกินกับการกินไหมไม่พอ นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะคือไม่พอจริงและหลายท่านมาดูแชร์ประสบการณ์ ประกันสังคมเนี่ยคือประสบการณ์จริงจากเขานะครับซึ่งถามว่าไอ้ที่เขาพิมพ์มามันจริงหรือเท็จอันนี้ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ถามว่ามันเกิดขึ้นได้จริงไหมเกิดขึ้นได้จริงนะครับ ไม่ไกล ไม่ไกลเกินเกินไม่ไม่มีไม่ใช่สิ่งที่คาดไม่ถึง นะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงแล้วก็มีเคสหลายๆเคสเป็นแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับอย่างคลิปเก่า ได้แค่ สองพัน เองคลิปนี้ได้หนักเข้าไปอีกได้แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนักเข้าไปอีกนะ นะครับเป็นกำลังใจให้เลยนะแล้วก็มาตราสามสิบเก้าดีมากนะครับในในของสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับแต่ การที่เราจะตัดสินใจส่งหรือไม่ส่งเราต้องรู้ภาพรวมของมาตราสามสิบเก้าก่อนว่าอ่ะถ้าส่งปุ๊บ แล้วในช่วงที่ส่งเป็นช่วงอายุเยอะแล้วก็ใกล้จะเกษียณ ต้องทำใจหน่อยนะว่าเมื่อออกมาฐานเงินสมทบเฉลี่ยมันจะน้อยลง แล้วทำให้มีผลต่อบำนาญที่ได้รับด้วยนะ ถ้าเรารู้ทั้งหมดนะครับแล้วตัดสินใจเลือกก็แสดงว่า เราตั้งใจที่จะเลือกนั้นอย่างเต็มที่แต่บางคนบางท่านที่ผมได้ยินได้ฟังมา เขาไม่รู้นะเพราะเขาไม่รู้แต่เขาคิดว่าน่าจะดีต่อประกันสังคมไปเรื่อยๆน่าจะดี เขาจึงต่อ นะครับโดยที่ไม่รู้พอมารู้เอาตอนเนี่ยได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้ สองพัน นะได้เก้าร้อยบางคนได้เก้าร้อยหกสิบได้เก้าร้อยเจ็ดสิบได้ได้แปดได้พันหนึ่งต้นๆนะ เขาจึงรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ไม่แฟร์สำหรับเขาในบางประเด็นนะครับสำหรับผมเนี่ยที่จะแฟร์สุดคือยึดฐานเงินสมทบสูงสุด เอาฐานสูงสุดมาเรียงหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยก็ได้ นะครับเพราะว่าบางครั้งเราทำงานส่งมาตราสามสิบสามมานับเป็นยี่สิบปีพอออกจากงานมันมีเหตุให้ถูกเลิกจ้างแล้วในระหว่างนั้นไม่มีใครจ้างต่อ อยากจะเลือกสิทธิประโยชน์มาตราอยากจะต่อมาตราสามสิบเก้าเพื่อรักษาตัวเองหรือรักษาประโยชน์ปรากฏว่ากลายเป็นทางเลือกที่ทำให้บำนาญมันน้อยนะครับ สำหรับเขามันก็ไม่แฟร์นะ เพราะมันเลี้ยงชีพอะไรไม่ได้มากนะครับพันกว่าบาทพันเจ็ดเนี้ยนะครับ ก็แชร์กันเข้ามาได้นะครับ ประสบการณ์ของคุณเป็นไอเดียที่สำคัญให้กับทุกๆคนนะครับ แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับ